วันนี้สำหรับผมนะครับคำพูดในเชิงแบบวิจารณ์การรัฐประหารสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับในมุมมองผมเนี่ย เป็นเพียงละครฉากหนึ่งทางการเมืองแล้ว เพราะคุณมีอำนาจแต่คุณไม่ทำอะไร
ครับ
เพื่อไทยทำอะไรกับคนที่รัฐประหารบ้างไง เพื่อไทยเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับคนที่รัฐประหาร
ครับ
นะครับ ผมว่าคำพูดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยน่าฟังว่าคนรัฐประหารทำไมไม่ผิด แต่วันนี้เพื่อไทยได้อำนาจรัฐ เพื่อไทยไม่แตะพลเอกประยุทธ์ เพื่อไทยไม่แตะพลเอกประวิตร
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งเรื่องง่าย ๆ อย่างการเอาคนเหล่านี้ออกจากบ้านพักในค่ายทหาร
ครับ
เพื่อไทยก็ไม่กล้าพูด มันเรื่องยากๆอย่างการลงโทษคนรัฐประหารมันเลยไปนานแล้ว วันนี้ความเป็นจริงของรัฐบาลแพทองธาร
ครับ
พฤติกรรมคุณทักษิณพฤติกรรมเพื่อไทย พฤติกรรมรัฐบาลแพทองธารเองคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องนี้แล้ว มันไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้ไม่มีมูลนะครับ ว่า
ครับ
คนทำรัฐประหารควรถูกลงโทษ ผมในฐานะประชาชนเนี่ยผมพูดเหมือนเดิม แล้วผมว่าประชาชนที่คิดเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพียบเลย นะครับ แต่เพื่อไทยเองเป็นคนเปลี่ยนไป คุณทักษิณเองเป็นคนเปลี่ยนไป มันมีสิทธิที่คนจะตั้งคำถามว่าคุณเล่นละครหรือเปล่า เป็นเพียงละครฉากหนึ่งทางการเมืองแล้ว มีสิทธิที่คนจะตั้งคำถามว่าคุณเล่นละครหรือเปล่า